ครับก็อยู่กับสละที่โดนน้ำท่วมนะครับ ที่เป็นสละปลูกใหม่นะครับ ก็มา พูดให้ฟังรอบสองนะครับ ก็ ที่นี่พัทลุงนะครับ อาการยอดฮิต ของโรคที่มากับน้ำนะครับ ไม่ว่า น้ำฝนนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างน้ำฝนก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ โรคยอดฮิตก็จะเป็นพวก ราน้ำค้างใบไหม้นะครับแอนแทรคโนสใบจุดราสนิมขาวอะไรพวกนี้นะครับต่างๆนะครับ จะทำให้เกิดความเสียหายเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่วิธีแก้นะครับของผมนะครับ เวลาเจอ น้ำฝนที่เรียกว่า น่ากลัวหน่อยก็จะล้างใบด้วย น้ำนั่นเองนะครับ ก็คือจะนำน้ำเปล่านะครับ เข้าฉีดพ่นล้างใบนะครับ ก็จะลดความเสียหาย ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ วิธีนี้ผมก็นำมาใช้กับ เรียกว่าแปลงใหม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ ทำระยะห่างของต้นให้ห่างพอที่จะฉีดพ่นน้ำได้นะครับ ดังนั้น ถ้าในช่วงที่เราปลูกแรกๆนะครับ ต้นอาจจะอายุปีกว่าๆอะไรพวกนี้ครับ อาจจะต้องทำการฉีด น้ำเปล่านะครับ ล้างใบนะครับ พอจะไม่ใช้ ยาเคมีนะครับทำให้เราปลอดภัยด้วยในส่วนนี้นะครับ เพราะว่ายาเคมีบางครั้งมันจะเรียกว่าเกาะอยู่ที่หนามนะครับ ซึ่งมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นพวกยาลาต่างๆ พวกเนี้ย เวลาเราฉีดพ่นแล้วมันจะเกาะอยู่ที่หนามนะครับ แล้วเวลาเราโดนหนามตำนะครับ บางท่านก็ อาจจะถึงกับติดเชื้อในกระแสเลือดก็มีนะครับ ที่ที่ เจอพวก หลายๆเรียกว่าหลายๆท่านที่เจอนะครับ ก็ยังไม่มีข่าวแต่ว่าที่ เห็นเห็นมาก็มีกันเยอะแล้วครับ อย่างเช่นสวนสุมาลีอะไรพวกนี้ครับ ที่โดนกัน อันตรายมากครับ ยาเชื้อราดังนั้นผมจึง วางแผนใหม่นะครับ ในการฉีดล้างใบพวกนี้ครับ ก็คือ อาจจะป้องกัน ในช่วง หน้าฝนได้ง่าย และก็ปลอดภัยกับเราด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโรคหนึ่ง ก็คือผมจะเรียกว่าโรคการ จัดเรียงเรโชของปุ๋ยไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ในช่วงฤดูฝนหรือว่าฝนตกหนักนะครับ จะพาพวกไนโตรเจนลงมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยตัวหน้านั่นเองนะครับ ดังนั้น จะเข้าหน้าฝนนะครับ ผม ส่วนตัวผมนะครับ จะ เล่นปุ๋ยที่มันมีตัวหลังเยอะๆนะครับ เพื่อรองรับ ไนโตรเจนที่มากับน้ำฝนนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เนี่ยจะเจอเห็นนะครับ ถ้าเจอไนโตรเจนเยอะๆเข้าไปครับ ใบเขาจะอ่อนหมดนะครับ แล้วก็ใบจะอ้าทางจะอ้า แล้วก็ใบจะบิดหมดนะครับ บางท่านบอกว่าเป็นโรคนะครับ แต่จริงๆก็คือเกิดสะสมจากพวก ไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนเยอะจนเกินไปจน มีน้ำในทางใบเยอะนะครับ ทำให้ทางเขาอ่อนนะครับ พวกนี้ก็คือต้องอแก้ด้วย ตัวหลังนะครับนำปุ๋ยตัวหลังเข้ามาเรียกว่า มาทำให้มัน balance นะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะบิดอ่อนหมดนะครับ ก็หลายๆท่านจะเจอบ่อยนะครับ พวกใส่มูล ต่างๆนะมูลสัตว์ต่างๆพอได้ฝนได้อะไรพวกนี้เยอะเข้าไปนะทำให้ ไอ้ไนโตรเจนเขาละลายนะครับแล้วก็มากับน้ำฝนอีกทำให้เยอะจน เห็นนะครับเมื่อกี้ฮะที่ให้ดูนะครับมันคือตางบิด ไปเลยนะครับแต่ที่เห็นอยู่พวกนี้ครับจะโดนไม่ได้มากนะครับด้วยความที่จัดเรียงเรโชไว้อย่างดีนะครับก็ในส่วนของการเรียงเรโชต่างๆก็จะมาออกอีกครั้งหนึ่งนะครับจะ มาแนะนำก็คือผมยังไม่เก่งนะครับก็เดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่งในช่วงการทำผลผลิตนั่นเองนะครับตอนนี้ สมาชิกส่วนใหญ่ เพิ่งรับแขนงไปนะครับจึงไม่ เรียกว่า จะเน้นเรื่องการปลูกต้นเล็กไปก่อนนะครับในการจัดเรียงเรโชการทำ ต้นขนาดใหญ่การทำเนื้อการทำหวานการทำเมล็ดพวกนี้นะครับก็จะ ออกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือจะสื่อข้อมูลให้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งประมาณปีเจ็ดหนึ่งปีเจ็ดสองนะครับตอนนี้ทำออกมาก็ ไม่ได้รับข้อมูลนะครับเพราะว่าต้นยังเล็กอยู่อาจจะลืมได้นะครับก็ไม่อยากทำเรียกว่าซ้ำๆเดิมๆนะครับก็เดี๋ยวจะ แนะนำพวกการใส่ปุ๋ยการจัดเรียงต่างๆช่วงระยะไหนใส่เวลาไหนใส่อินทรีย์ตอนไหนอะไรพวกนี้ครับก็เผื่อจะมีประโยชน์กับมือใหม่นะครับกับพวกมือใหม่ก็มืออาชีพก็น่าจะรู้แล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่นะครับในเพจก็จะทำออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ให้ดูโดยประมาณนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ